เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีเอิ่มท่านผู้ชมคนดูพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านที่มาดูคลิปนี้แหละ เออ แค่ดูก็ดีแล้ว วันนี้จะมาเล่นแบบเอ่ม ชื่ออะไรวะ Toilet Tower Defense เออ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Toilet Tower Defense กันนะครับอืมอืมอืม กำลังก็เป็นกลัวที่ผมมีนะ ซึ่ง <laughs> มีกลัวแค่นี้แหละกระจอกที่สุด มาอย่ารอช้า เล่นเล่นวันนี้ผมจะเล่นอย่างอินเซงนะไม่รู้ว่าจะผ่านไหม ไปกัน โอเคอินเซง อินเซงแล้วนะฮะ โอ้โหเสียงใครมันเคาะสังกะสีสร้างอะไรแถวบ้านวะเนี่ย เสียงใครมันเคาะสังกะสี เนี่ยมีคนเคาะสังกะสีเอ้ยวางตัววางตัว กบเลยกบมันตุยไปเลยกบมันกบมันอืมรักกันแน่ โบเคาะสังกะสี <laughs> สังกะสี อืมโอเค ว้า เดี๋ยวก็ค่อยรออัพแล้วกัน นี่เดี๋ยวว่าจะนานอยู่นะ เดี๋ยว รอจบนะ นี่ว่าอะไรนะ รอไปดูกับภาพไปกลางหัวเลยก็ได้ เอ๊ะกับภาพไปกลางหัววางตัวให้หัวเลยเยอะมั้ง น่าจะดีนะโอเคเดี๋ยวกลับไปเลยไป ถ้าผมลืมบอกไปสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย แชร์ก็แชร์ก็ได้นะใครใจดี แชร์ก็ได้ก็ขอสำคัญเลยคือติดตามนะไลค์ก็ใครกดก็ได้ก็ขอติดตามมาใครให้ดูคลิปเนี้ย ก็ติดตามหน่อยนะ ตรงนี้ทำการลงเอ่อเมคคาเมล่า เมค นึกว่าผิด มองถึงไหมไม่ถึง โอ้ยไม่ถึงโง่เครื่องมีเสียงแทรกกลางก็ขออภัยด้วย ทำอะไรไม่รู้ อืม โอ้ไม่รักคาเมล่าหลับอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับขอร้องอย่าหลับอย่าหลับ กลัวเดี๋ยวพี่กลัวยิงนั่นเนี่ยกลัวเนี่ย หัวกันเนี่ยรักคาเมล่ากันเนี่ยอย่าอย่าหลุดขอร้องเพราะไม่คาเมล่ามันยังไม่หัวเลย โน้หลุด ไม่หลุดมา โน้ อย่าลุกอย่าลุกขอร้องอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกกบเลยกบเลย กบเลยอืมอัพเอ็กอัพเก่งไม่คาเมล่า อัพเก่งไม่คาเมล่าเอออัพเก่งไม่คาเมล่าเออสถานการณ์นี้ รักอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรรักจับตามมันก่อนรัก รักเขาไม่ได้อย่าไปแคร์โอเค ว้าวดูลุ้นลุ้นลุ้นอืมมัน โอเค แอบไม่ได้อีกโอ้เอ้ย ที่รับเก็บเข้าแพงเลย โอเคไปกลางหัวหัวดีกว่าเยอะเลยเนาะตอนนี้มันเสียวๆเนาะโอเคตอนนี้ก็เห็นมาแล้วอู้ลงแพ้ไงแล้ว เย่ ลงเลยพี่ลองเราแพ้สปีกเกอร์แมน ว้าวยิงเลยยิงยิง อัพก่อนอัพก่อนอ๋อไม่ เลยที่ต่อหน้าต่อตาเลย
อะไรอ่ะ ทำไมรถวิ่ง ไม่เห็นจะเหมือนรถ
อันนี้ก็ผ่านไปความคืบหน้าเอาพี่ลองอ่ะไปละ หลับบ่อยเหลือเกินนี่ ไม่มีเมจิกด้วย เอาไปขายแลกเจมหมดแล้ว โอ้รักคำแรกหลับสองตัว ก็ดูฝุ่นสอง ไม่ฝุ่นนี่แหละตัวปัญหาเลยก็ดูฝุ่นเนี่ย ตัวปัญหาเลยฉันรู้เมื่อกี้เปิดไม่ทันโถเอ้ย ตอนนี้ความคืบหน้ากองทัพมิกคอมเมล่า อือวางอีกเออวางตรงนี้วางแถวซอกนะฮะ ซอกมุมซอกข้ามมายิงกองทัพนี้จะหายากนะ เราเคยเล่นกับเพื่อนอยู่ว้าว อันนี้คือสูตรผมนะสูตรที่ผมใช้เอง ที่ผมใช้ในการผ่านด่านอินซีนะครั้งแรกผมเล่นก็ผ่านนี่แหละในสูตรนี้แหละ จำได้เลย คือวาระคาเมล่ากันกว่านี้แล้วก็การเบิร์วามิคาเมล่า มั้งนะ มันนี่แหละ ถ้าใครก็คิดก็น่าจะรู้กันว่าผมตัด ว่าอะไรอย่าระเบิดอ๋อของคนนี้นี่หว่า ไอ้ตัวเจ้าปัญหาเลย ถ้าเรายิงในมุมระเบิดที่มันยิงมันจะแหลกแต่ถ้ายิงตรงนี้มันจะไม่ค่อยแหลกค่ะ เรายิงในระเบิด มันจะแหลกจะแหลก ถ้าจะแหลกก็เฮียมาก อัพแม็กแล้วเดี๋ยว วางตรงนี้ ให้มันลงเส้นใกล้ๆ อัพขั้นต่อไปพี่ใหญ่แข้งคาเมล่าจกมา เย่เย่ มันไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไอ้ตัวยิงระเบิดผมไม่ค่อยรู้แบบว่ามันแหลก มันทำให้เครื่องเราแหลกแล้วก็กระตุกมากขึ้นในการเล่น โอ้รักคาเมล่าชีพเลย เออทำไมกูเล็กกว่าตัวนี้ หัวนี้หัวขาว เนี่ยปัญหาคือยามเล่นมันหัวขาวภาพหลบไม่ทันมาก แต่ในรูปมันก็หัวเนี้ยแต่พอวางจริงหัวขาว พอใช้หัวใสกันไม่ได้ความรู้ก็เลยหัวใส อัพกันละหนึ่งลำ ก็วางเพิ่มอีกหนึ่งลำ ไอชิปเว็บ แล้วเก็บเงินอัปเกรดอีก <laughs> แล้วยี่สิบเก้าเลยเนี่ย ว้าว แล้วกัดไปก้อนหกๆเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่ให้คลิปนี้มันถึงแบบ สิบนาทีอะไรก็ได้ ไม่ให้นานมาก เพราะขี้เกียจรอเข้าใจ กลับไปหัวเลยคนไป ตอนนี้เราเอ่อผ่านมาถึงเว็บสามสิบแปดแล้ว โคตรยาวนานเลยนี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยช่วยเล่นกับมอัดอาจจะน้อยๆก็ ผมตัด เออนั่นแหละผมตัดออก ตัดบางส่วนออกผมไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวมากอะใช่ รู้ว่าคนดูไม่เลยขี้เกียจดูนะถ้ามันยาวมาก เว็บสามเก้า โคตรยากลำบากเลย เราอยู่วางตัวกันแล้วเนี่ย คือไม่มีตัวจะลงแล้ว เนี่ยถ้าไม่เชื่อดู นี่เห็นไหมเห็นไหม โอเควางตัวกันเข้าใจ เว็บที่สี่สิบแม่งโคตรเดือดเลยดูดีเดือดมากอะ เดือดเกินดูดีบอส แต่มันก็มีกับบอสกระจอกเนี้ยบอสธรรมดาบอสของ easy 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 ไม่หลุดหรอก มั้งนะไม่ไม่รู้นะมั้งนะ ใช้คำว่าไม่หลุดมั้งนะ มั้ง เสียงใครมันวิ่งเจ้าเจ้าวันเนี้ย ผู้ใหญ่มันวิ่งวันเนี้ย ตัวใหญ่เงินเป็นสองหมื่นแปดพันยี่สามไม่แปดพันนี่แปดร้อย สามหมื่นแปดร้อยยี่สิบสาม โอ้เงินเพิ่มไปแล้ว คือเงินว่างอ่ะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อือหือเนี่ยสี่สิบเอ็ดแล้ว โคตรนานเลย <laughs> เออนานจริง อือฮึเดี๋ยวมันก็จะนานมากเลยจะกลับไปกองเว็บห้าสิบหรือเว็บสี่สิบเก้าก็ได้ไป เว็บสี่สิบแปด ไม่มีกลัวอะไรอ๋อเนี่ยมาแล้ว อะไรกันรักแก๊สเซ็กไทยเหล็ก <coughs> ไปแล้วว่าอยู่ก็มีเหล็กขึ้น โอ้ตัวนี้หมดแล้วความจริงแกทำให้อันนี้แทบไม่ได้ช่วย คราวนี้ผมไม่ได้เอามาไว้โจมตีเลยนะผมเอาไว้ให้มันกลัวชนเนี่ย ถ้าช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเลือดเยอะ นั่นแหละชนก็ไม่ตาย แต่ว่าถ้าช่วงแรกๆอ่ะถือว่าดีนะเพราะว่าชน จะทำให้เลือดหายเยอะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก จะเว็บห้าสิบได้ยัง กลับไปกันเว็บห้าสิบเลยนะโอเค ไปกันเว็บห้าสิบ เจอกันนะ บอสจีแมนสามจุดศูนย์บอสไทเหล็ก บอสไทเหล็กสามจุดศูนย์โน มาเร็วแต่ไม่รอดหรอกเฮ้ไม่รอดหรอก เฮ้ไม่รอดแน่บอสไทเหล็กสามจุดศูนย์ โดนแน่ถ้ามันจะวงนี้ยังไงก็ตุยเชื่อเถอะมาวงนี้ไม่รอดแน่ เชื่อไหมเมื่อกี้พูดอย่างนี้เลย มันจะวงเนี้ยไม่รอดเชื่อผมนะ แล้วจุดจบของคนชนะ ไม่โดนเนี่ยโดนตัวนี้ชนด้วยสวยเลย ไม่ยิง เย้กลับได้ล็อบบี้ ล็อบบี้ เย้ เย้โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่น Toilet Tower Defense วิธีชนะยังกับมาสี่ร้อยสามสิบบาท สี่ร้อยสามสิบบาทแล้ว โอเคใครอยากดูผมเล่นอีกกดไลค์คลิปนี้ หรือว่ากดติดตามก็ได้ ขอแค่ถึงหนึ่งร้อยคนก็ดีละ กดไลค์นะ ขอให้ถึงประมาณ ถ้าใครกดไลค์ถึงสิบไลค์แล้วก็จะมาทำต่อแน่นอน แต่ทำตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งส่วน Skibidi Verse ก็ อย่ามาทำนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเข้ามาทำ Skibidi Verse โอเค ไปกันนี่ผ่านแล้วโว้ยเย้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสุ่มตัวแล้วกัน โอเคไหม ลาก่อน คลิปนี้ก็ขอลาก่อนไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบาย